แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำที่มีเสน่ห์และแม่น้ำที่มี มูลค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะสบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะ ตอนนี้บาโบอยู่ที่นะฮะสะพานตากสินนะฮะหรือว่าสะพานสาทรเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะฮะสายสีลมนะฮะมุ่งหน้าไปทางบางหว้านะฮะ จะมองเห็นรถไฟ นะฮะสองขบวนนะฮะที่ สวนกันได้ทุกท่านเลยนะฮะ มองไปไกลๆนะฮะจะเห็นเลยนะฮะตอนนี้บาโบก็ถือว่าเดินทางมาจาก สมุทรปราการนะฮะหรือว่ามาจาก สถานีแพรกษานั่นเองนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนสถานีอยู่ที่สยามแล้วก็ มาขึ้นรถขบวนสายสีลมนะฮะเพื่อจะมาลงที่ สถานีสะพานตากสินนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของบาโบก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะฮะสายสีลมที่มาจากบางหว้า โอ้โหนี่คือประเทศไทยท่านผู้ชมเอ่ยนะฮะ เดี๋ยวบาโบจะย่างไปนะครับตรงจุดที่ เป็นสะพานนะทุกท่านนะฮะเป็นกลางสะพาน แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศของ เรือเนี่ยเรือที่สัญจรอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือการเดินทางที่สะดวกสบายของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางเรือเนี่ยทางบกทางรถไฟฟ้าทางเครื่องบินเนี่ยแม้แต่กระทั่งแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กวินมอเตอร์ไซค์รถเมล์เนี่ยสะดวกสบายแน่นอนประเทศไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเทียบชานชาลา ด้านซ้ายมือก็จะเป็นถนนนะฮะถนนหรือว่าสะพาน เอาละเดี๋ยวบาโบจะไปยืนอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฝั่งนู้นเลย ฝั่งที่เป็นกลางสะพานเพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศของ เรือที่สัญจรอยู่บนหน้าน้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวตามบ่าวโบไปเลยกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ จากจุดสถานีรถไฟฟ้านี่ฮะ สะพานตากสินบ่าวโบก็เดินทางมาถึง สะพานตากสินแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ จะมองเห็นภาพบรรยากาศ ของรถที่แล่นอยู่บน สะพาน มองไปไกลๆจะเป็นท่าเรือเอเชียทิกนะฮะ ห่างออกจากจุดนี้นะครับก็ประมาณ2 กิโล ธงไตรรงค์ชาติไทยปลิวไสวเนาะพี่น้องเนาะ มองมามุมนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยโอ้โห จะเห็นเรือนะฮะเรือที่แล่นสัญจรอยู่บนหน้าน้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ที่บาโบยืนนี่คือฝั่ง พระนครนะฮะพระนครเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งธนบุรีนะฮะ ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อุดมสมบูรณ์นะฮะ มีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำที่เป็นสายเลือดใหญ่ของ คนกรุงเทพก็ว่าได้ที่ทุกท่านนะฮะ คลิปนี้นะฮะบ่าวโบ้ก็ถ่ายทำเมื่อวันที่3นะฮะวันที่3เดือน5นะฮะเดือน5ปีพ.ศ. 2567นั่นเองเป็นวันศุกร์นะฮะวันศุกร์หรรษาเองนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะบ่าวโบ้เองก็ถือว่าเห็นแล้วก็โอ้โหพี่น้องเลยนะ สุดว้าวสุดว้าวประเทศไทยนะครับ บอกกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ยไทยมากก็ต้องหลงรักเป็นแท้อย่างแน่นอน ครับโอ้โห มองไปไกลๆนะครับก็จะเห็นเรือสำราญนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เรือสินค้าแล้วก็เรือโดยสารนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แล่นอยู่บนหน้าน้ำเจ้าพระยาน้ำเจ้าพระยาก็เป็นน้ำที่ใสนะฮะ บาวโบเห็นแล้วก็ที่ว่าโอ้โหสดชื่นพี่น้องเอ๋ยนะและก็สบายตา มาข้างบนฝั่งนี้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมใจเห็นและก็นักใจน้ำบาวโบนะฮะนึกว่ารถไฟจะชนกันปึ๊บ บ่ชนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ รถไฟบ่ชนกัน เป็นภาพอาจจะเหมือนชนนะฮะแต่ว่าบ่ชนนะครับมาฝั่งนี้อีกที่นะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่เคยสงสัยนะนี่คือเรือบรรทุกสินค้านะฮะพี่น้องก็เป็นโปะนะจะลากกันไปหลายหลายโปะเนาะ โอ้ ก็เลยเห็นอีกมุมมองหนึ่งของประเทศไทยเลยกับมุมมองหนึ่งของภาพด้านบนมุมสูงๆนะฮะทุกท่านนะฮะ แค่ได้มาเที่ยวแค่ได้มาเดินแค่ได้มาเห็นแค่ได้มาสัมผัสก็มีความสุขแล้วทุกท่านเอ๋ยนะฮะยามแลงๆบ่าวโบเองอยากจะแนะนำนะฮะอ้ายน้องหรือว่าเพื่อนๆแรงงานลาวเฮาที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยนะฮะอยากให้มาสัมผัสและมาเห็นกับตาตัวเองเนาะทุกท่านนะจะเป็นภาพที่บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจ มองไปด้านล่างจะมองเห็น เรือนะฮะเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะเรือนี้ก็จะเป็น เรือ ที่จะมองเห็นนะฮะภาพบรรยากาศของน้ำเจ้าพระยาฝั่งธนและฝั่งพระนครเนาะพี่น้องเนาะ30 บาทตลอดสาย
ไปนั่งไหมเนี่ย
โอ้โห ป๊าดพี่น้องเอ๋ยนะฮะความสุขของคนไทย ความสุขของนักท่องเที่ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรือลำนี้ทุกท่านมาแล้วมาแล้วโอ้โหภาพนี้มุมนี้ ตระการตาดีนะฮะบ่าวเองก็บ่เคยไปยักเทื่อหรอกพี่น้องเอ๋ยนะอยากไปอยู่แต่ว่าจักเสียเริ่มต้นจังใดเนี่ยคือจังสีราคาแพงเนี่ยแต่กะบ่กล้ามื้อหน้าจังไปเด้อมื้อหน้าจังไปเด้อพี่น้องเอ๋ยอดเอาอดเอา โอ้โหได้แต่เหลียวเบิ่งได้แต่เหลียวมองจ้องไว้ไม้ไว้นะฮะเร่งไว้โอกาสหน้า อีกบ่ดนอีกบ่ไกลคงสิได้ไปเนี่ยอาจจะได้พาพ่ออาจจะได้พาแม่หรือว่าอาจจะได้พา ญาติของตัวเองนะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาเป็นแท้อย่างแน่นอนอย่างแน่นอนเนาะทุกท่านเนาะ มาอีกแล้วเด้มาอีกแล้วเด้คือหลายลำแท้เนาะแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำที่มีเสน่ห์และแม่น้ำที่มี มูลค่าโอ้โห สายเลือดของกรุงเทพมหานคร สายน้ำเจ้าพระยา เปิดไฟระยิบระยับแต่ว่ายังบ่ทันมี ลูกเรือนะฮะหรือว่าผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะมา ล่องเรือและก็สัมผัสกับความงาม โอ้โห ว้าว ป๊าดแสงไฟกับ สายน้ำ ความงามบ่ให้เว้าทุกท่านเอ๋ย ท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกภาพบรรยากาศหนึ่งที่บาวโบเองและเอามาฝากตอนทุกท่านนะฮะหวังว่าทุกท่านคงสิมักแล้วก็หาโอกาสในการ มาสัมผัสกับความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถนะฮะมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่าอยู่ที่สะพานตากสินนะฮะหรือว่าสะพานสาทรนะฮะมุมสูงๆนะฮะที่จะมองเห็นน้ำเจ้าพระยาสวยงามและจะมองเห็นเรือเจ้าพระยาวิ่งผ่านนะฮะมุมสูงมุมนี้บอกก็เลยว่างามแท้อย่างแน่นอนท่านผู้ชมเชิญมาท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวต่างชาติและก็พี่น้องทางบ้านบาวโบเองอยากให้มาเห็นและก็สัมผัสด้วยตัวเองเนาะพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยสวยงามขนาดใดสวยงาม อย่างที่บาวโบได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้เห็นและก็สัมผัสเบิงบอลองมาเบิงสัมผัสกับน้ำใจของคนไทยบอกกันเลยว่าคนไทยน้ำใจดีเป็นแท้อย่างแน่นอนนะฮะคนไทยบ่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนี่ยคนไทย มีน้ำใจไมตรีแน่นอน จะสังเกตเห็นได้ว่าเรือก็มาตลอดเลยทุกท่านเนี่ย โอ้โหเพื่อจะไปรับนักท่องเที่ยว นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ โอ้โห โอ้ยอยากไปเที่ยวเด้พี่น้องเอ้ยอยากจะไปลองสัมผัสนี่เนาะ เห็นด้วยตาก็ถือว่ามีความสุขเนี่ย และคือภาพบรรยากาศที่บาวโบเองอยากนำเสนอนะฮะคลิปนี้บาวโบเองถ่ายทำเมื่อวันศุกร์เนี่ยศุกร์หรรษาเนาะพี่น้องเนาะศุกร์หรรษาของวันที่3นะฮะเดือน5ปีพ.ศ. 2567 นั่นเองท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่า มักในคลิปที่บาวโบนำเสนอและก็ถ่ายทำมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาวโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบนะฮะสนับสนุนบาวโบด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบเองขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำบายดีสวัสดีนะฮะโชคดีความสุขจงเป็นของท่าน ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย บรรยากาศยามกลางคืนก็จะได้อีกวิวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสวยงามครับ ก็ถือว่าบ่าวโบ้ก็ลงจากสะพานตากสินนะเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ห้างไอคอนสยาม โอ้โหท่านผู้ชมครับนะครับบ่น่าเชื่อนะครับว่าตึกสูงขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ จะอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ จากสะพานตากสินนะตอนนี้บาบกกับมหอแล้วนะฮะ ห้างไอคอนสยามครับท่านผู้ชมครับนะเป็นห้างที่ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยต่างชาติที่ว่า มาประเทศไทยแล้วต้องมาจุดนี้นะครับเพื่อจะมาชมความงามเนี่ย ของห้างที่อลังการและก็ริมน้ำเจ้าพระยาที่ตื่นหูตื่นตาเนี่ย ของอีกหนึ่งแลนด์มาร์คประเทศไทย